สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวจิตรลดานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่นะคะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ขนาดความยาวยี่สิบสี่เซนติเมตรจำนวนแปดเส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนหกเส้นนะคะ สีเขียวสี่เส้นนะคะ สีเหลืองสองเส้นนะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบน สี่เส้นแบบนี้นะคะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นไว้แบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้าย สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นี่ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สามนะคะพาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะพาดข้ามสามเส้นไปนะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะจับพาดมาค่ะ สอดเข้ามาในรูนี้ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ สอดนะคะพอสอดดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะ นะสอดลอดสามเส้นกลับไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะกลับมาด้านนี้นะ จับริบบิ้นนะคะพับมาด้านหลังค่ะหนึ่งครั้ง พับกลับไปด้านนี้ค่ะ นะคะ พับกลับไปด้านนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะสอดหน้าเส้นของตัวเองนะคะลอดสองเส้นไป นะ นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะพลิกกลับมาด้านนี้ สอดกลับไปค่ะสอดลอดสามเส้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดลอดสามเส้นกลับไปเก็บแบบนี้ ทุกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะสอดลอดไปเลย นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว ยี่สิบสี่เซนติเมตรจำนวนแปดเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะสอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปเลยนะคะสอดเข้าไปให้ปลายริบบิ้นเสมอกันแบบนี้ นะ นี่ค่ะ พอสอดเสร็จแล้วนะคะแบบนี้พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะนะคะพับมาด้านหลังค่ะหนึ่งครั้งไม่ต้องตัดมุมนะคะพับมาด้านหลังแบบนี้ได้เลย แล้วก็พับลงมาด้านนี้ นี่ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ นะ นี่ พับมาด้านหลัง พับลงมาค่ะ นะคะ เส้นสุดท้ายนะ สอดเข้าไปในกลีบด้านในนี้นะคะ ของเส้นด้านในนะคะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะ นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับ ขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดมานะคะ เราจะได้กลีบแบบนี้ พับขึ้นไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงไปนะ นะคะ ทะลุลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นี่นะคะ สอดคล้องลงไปในเส้นนี้ แล้วทะลุลงไปด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นไปเก็บ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ความยาวนะคะ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ สีละสองเส้นนะคะ จำนวนสองสีนี้นะ นี่ค่ะ เอาสีเขียวไว้ด้านล่างนะคะ สีเหลืองไว้ด้านบนแบบนี้นะ ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไป นะคะ นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะคะ มีเป็นกลวยมาแบบนี้ นะ นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะพอได้แบบนี้นะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เส้นสีเหลืองไว้ด้านบนนะคะ สีเขียวไว้ด้านล่างนะ นี่ค่ะ เหลือปลายไว้แบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ที่กลีบออกมานะคะ ในขั้นตอนนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นนะคะ นี่นะคะ ทำอีกชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะ นี่นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะ จับพับลงมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นะคะ ได้แบบนี้ ค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย สอดขึ้นไป นะคะ นี่นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวจิตรลดานะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ